เฮ้ยประเดี๋ยวสิวะข้าไม่ได้ว่าเองนะนางอึง
ก็พี่ว่าผู้หญิงสลิดดกแล้วข้าไม่ใช่ผู้หญิงหรือ
เออแต่เองไม่ได้เป็น
เอาให้แน่พี่เพิ่มแล้วพี่ว่าผู้ใด
ที่เห็นเห็นก็ แม่หญิงกลิ่นไง นางสลิดดกใส่หมื่นท่านด้วย ข้าเห็น
ยังไงหรือ
นางร้องไห้เรื่องอันใดก็ไม่รู้ แต่ข้าเห็นหมื่นท่าน กอดนางปลอบนางเป็นนันดี หารู้ไหมว่านางทำมารยา
อุ้ย ผู้หญิงทำมารยามีรือผู้ชายไม่รู้
ไม่รู้
แต่หมื่นท่านก็ชอบนางนะพี่เห็นคุยกันหัวเราะหัวใคร่กันอยู่เนืองๆคราใดที่นางไปส่งของที่เรือนออกยาท่าน ก็ปะหน้ากับท่านหมื่นอยู่บ่อยๆ
นางงามไม่ใช่เล่นเลยนะ เอ็งว่าไหม
ว่าแต่ใจนางไม่งาม ผู้หญิงทำมารยามีรือผู้ชายไม่รู้ แต่หมื่นท่านก็ชอบนางนะพี่เห็นคุยกันหัวเราะหัวใคร่กันอยู่เนืองๆคราใดที่นางไปส่งของที่เรือนออกยาท่าน ก็ปะหน้ากับท่านหมื่นอยู่บ่อยๆ